พระเจ้าพระบิดาที่รักพระเยซูคริสต์เจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะ แห่งความเชื่อ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะ ให้ ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้า รวมทั้งผู้รับใช้ของพระองค์ และทุกๆคน ที่เข้ามาหาพระองค์ขอให้เขาทั้งหลายมีความเชื่ออย่างบริบูรณ์อย่างสมบูรณ์ ที่เขาทั้งหลายจะไม่ขาดความเชื่อใดๆเลย และให้เขาทั้งหลาย ได้รู้ว่าความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นความเชื่อที่นำไปสู่ชัยเต็มล้นในพระคริสต์นำไปสู่พระพรมากมายนำไปสู่ความจริงแห่งชีวิตและนำไปสู่ชีวิตใหม่โดยความเชื่อ พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดอวยพร ให้ทุกคนที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้รับพระพรอย่างเต็มล้นได้รับทุกสิ่งที่ดีและให้ทุกคำอธิษฐานของเขาทั้งหลายเกิดผลโดยการทรงนำของพระองค์ ลูกจึงอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน